ท่านผู้ว่าราชการ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พี่น้อง แฟนบอลประจวบที่เคารพรักครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ ผมมา เพื่อจะบอกว่าความผูกพัน ระหว่างประจวบ FC กับ BURIRAM UNITED นั้นนะ เป็นความผูกพัน ที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้ ผมเนี่ย ได้เคยบอกกับพี่น้องไว้ว่า ตราบใดที่พี่น้องชาวประจวบ ยังยินดีต้อนรับ BURIRAM UNITED อยู่ ทุกครั้งที่มีโอกาส ผมจะมาอุ่นเครื่องกับประจวบ FC ทุกปีจนกว่าชาวประจวบจะไม่ต้องการ BURIRAM UNITED ครับ ปีนี้ จบเลขแรก ผมคิดว่า สิ่งที่พี่น้องชาวประจวบ อยากเห็น เมื่อตอนจบฤดูกาลในเลขที่2ก็คือประจวบ FC ไปเล่นไทยลีก แข่งกับ BURIRAM UNITED ในไทยลีกเต็มตัวขอให้สมหวังครับ แล้วก็ไม่ต้องไปกังวล ว่าขึ้นไปอยู่ไทยลีกด้วยกันแล้วความสัมพันธ์ระหว่าง BURIRAM UNITED กับประจวบ FC จะน้อยลง ผมถ้าประจวบ FC ขึ้นไปอยู่ไทยลีกได้ผมจะทำทุกอย่างให้ประจวบ FC อยู่ไทยลีกคู่กับ BURIRAM UNITED ครับ นั่นคือความตั้งใจและความผูกพันระหว่างผมกับนายกเกียร์ที่มีต่อกันแล้วก็พี่น้องชาวประจวบ ขอให้มีความสุขกับฟุตบอลอุ่นเครื่องในวันนี้อย่าคิดมากเพียงแต่อยากจะบอกว่าถ้าขึ้นไทยลีกจะต้องเจออะไรเจอกันปีหน้าในไทยลีกครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับท่านเนวินชิดชอบนะครับนี่คือคำมั่นสัญญานะครับบอกว่า เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ ไทยลีกนะครับ ถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์นะครับ คร่าวๆนะ